ค่ะทีนี้เราจะลงทุนแบบมืออาชีพเราต้องทำอย่างไรบ้างคะถามเข้าเป้าเลยดีกว่า
อืม
ครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่า process การลงทุนต้องถูกต้องแล้วนะครับเรายังมีตัวหนึ่งที่ไว้สำหรับช่วยติดตามนะครับกองทุนที่ท่านเลือกไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
หรือท่านไปซื้อไว้แล้วเนี่ยนะครับ เรามีระบบที่เรียกว่า watch list นะครับหรือ
อืม
alert นะครับ
Watch list
ครับคล้ายๆกับเป็นการเตือนการกำจัดความเสี่ยงอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผมการเฝ้าติดตามกองทุนนั้นๆนะครับว่ามันขึ้นมันลงยังไงช่วยเตือนเราหน่อย
ครับ ครับ อ๋อเขาถึงขั้นกับตรวจสอบประเมินวิเคราะห์อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับผมเหมือนที่เมื่อกี้คุณนยาบอกว่าเหมือนกับมีผู้ช่วยส่วนตัวเลย
ครับ
ภาษาทางด้านการเงินก็ RM Relation Marketing ใช่ไหม
อัน ครับผม Relation Management ครับผม
ค่ะ อ๋อ Management ก็คือเป็นเหมือนถ้าเป็นโบรกเกอร์เรื่องหุ้นก็คอย
ครับผม ใช่ครับผม
ส่วนตัวเลยคอยบอกอะไรบ้างคะ
ครับผมอ่ะลองเดี๋ยวเราลองทำวิธีการตั้ง
อืม
alert ก่อนแล้วกันนะครับ ตั้ง watch list ตัวนี้นะครับ
อืม
คือในส่วนของ Watch List เองนะครับ ส่วนนี้เนี่ยถ้าเราสนใจกองทุนไหนเป็นพิเศษ เราสามารถเพิ่มเข้ามาใน list ตรงนี้ได้ ซึ่งมันจะมาอยู่ในส่วนของหน้า My Watch List นั่นเอง ทีนี้ความพิเศษของมันอยู่ที่ว่า พอเราเฝ้าติดตามกองทุนนั้นแล้วเนี่ยเราทำได้มากกว่านั้น คือเราสามารถเซตหรือตั้งค่าให้มันเตือนเราได้ตัวอย่างนะครับ
อืม
เช่นเราบอกว่าเราซื้อกองทุนตัวหนึ่งเอาไว้ แล้วเราบอกว่าถ้ามันเพิ่มขึ้น 10%ให้แจ้งเตือนเราด้วย ครับถ้ามันขึ้นถึง 10%เมื่อไหร่จะแจ้งเตือนเราทันทีสำหรับนักลงทุนบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าการลงทุนในกองทุนตัวนี้เราต้องการ ผลตอบแทนที่ 10%
ค่ะ
พอแจ้งเตือนมา 10%ปุ๊บพอเรารับทราบแล้วแน่นอนครับเราก็เข้าไปทำตามแผนที่เราวางไว้ก็
อืม
อ๋อเรากำหนดความต้องการของเราหรือการเตือนในสิ่งที่เรากลัวเราระวังอยู่ช่วยได้ใช่
คือขาย ใช่
ใช่ครับ
ไหมคะกี่เปอร์เซ็นต์10%
ครับผม
อ่า
หรืออะไรก็แล้วแต่เรา
ขึ้นไป 10% หรือลงมาก็ได้
ถูกต้องครับ
อืมครับ
นะครับลงมา
อืมค่ะ
ครับผม
5%อะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะ
อันนี้สามารถ
ค่ะ
จับได้
ที่จะทำพร้อมๆกันได้หลายๆตัวด้วยเหมือนกัน
เข้าไป
ใช่ครับผม
ใช่
ครับ
เข้าไปตั้งค่าเตือนนี้ได้หน้าจอเนี่ยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
หรือว่าจะบอกว่าตั้งค่าเตือนตามสถิติก็ได้นะครับ
ค่ะ
ว่าสถิติ NAV ถ้ามันเกิดว่ามันขึ้นไปสูงเกินสถิติที่มันเคยเป็นเนี่ยให้บอกหน่อยละกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ซึ่งการแจ้งเตือนจะมีแจ้งเตือน2ทางนะครับ1ก็คือทางอีเมลครับที่ได้ทำการสมัครกับ
อือฮึ
อืม
เว็บไซต์ไว้
ค่ะ
และ 2ก็คือจะเป็นส่วนของ
ครับ
mobile application ของเรานั่นเองครับ
ใช่ครับผม
อือฮึ
สำหรับ mobile application เนี่ยเป็นตัวช่วยของนักลงทุนนะครับ ที่สามารถให้นักลงทุนเนี่ยเฝ้าติดตามกองทุน ที่ตัวเองสนใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่พลาดในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็มี ทั้งสองส่วนนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม
ค่ะ ยกตัวอย่างใครมีสมาร์ทโฟน
ใช่ครับผม
ได้ไหมคะ
สามารถ
ทุกรุ่น iPhone
ถ้าเป็น
แอนรองรับทุกระบบปฏิบัติการหรือเปล่าครับแอนดรอยก็ใช้ได้ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมนี่ทั้ง iOS แล้วก็
ครับ
Android ครับ อันนี้สำหรับ iOS นะครับ
ค่ะ
หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
ส่วนนี้สำหรับ Android ครับ
ทีมงานซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ
ก็ต้องเข้าไปดาวน์โหลดถ้าเป็น
ครับผม
เข้าพอดาวน์โหลดแล้วเป็นอย่างนี้
iOS ก็ดาวน์โหลดใน App Store
ค่ะ
App Store ครับผม
ครับ
ค่ะ
อย่างของ Google ของทาง Android ก็ใน Google Play นะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับผม จะมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือ Top 5 นะครับ เราก็สามารถจะดูข้อมูลนะครับ กองทุนที่อยู่ใน 5 อันดับแรก
ยกตัวอย่างเข้าไปดู
อืม
ครับผม
ยังไงคะ
เดี๋ยวคุณทัศน์อธิบายนะครับ
ก็จะมีในหน้าจอแล้วก็จากในมือถือ นี่ครับสำหรับฟีเจอร์แรกนะครับก็คือ Top 5 Mutual Fund นะครับ
ครับ
เป็น
ค่ะ
ผลตอบแทนของกองทุน 5 อันดับบนนะครับเรียงตามผลตอบแทนย้อนหลัง5 1 ปีครับนี่ครับ
ครับผม
ก็สามารถ ดูได้ครับตามประเภทของกองทุนที่สนใจ
ครับ จะมีรายละเอียดให้เลยนะครับว่า 5กองทุนแรกที่ติดอันดับเนี่ย
ครับ
โหอันนี้ก็เหมือนในเว็บไซต์อย่างที่ทั้งสองท่านบอกเลยแต่ว่าอันนี้พกติดตัวไปทุกที่เพราะว่าอยู่ในมือ่ถือของ
มีใครบ้าง ครับ ใช
ใช่
เราในแอปพลิเคชัน
ถูกต้องครับ
ของมือถือของเราเองก็ดูได้ละเอียดเหมือนกันสำหรับกองทุนรวมนะคะ
ซึ่งอันนี้เราสามารถเข้าไปดู
ไล่ลำดับ
รายละเอียดข้างในได้ด้วยครับ
ดูรายละเอียดข้างในได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ครับ
อ๋อก็มีบอกหมดเหมือนกันเหมือนกับในเว็บไซต์
ครับผม ใช่ครับผม
Magic เหมือนกัน
นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีในส่วนของ
ค่ะ
IPO นะครับ IPO คือกองทุนเปิดใหม่นะครับที่เรา
ค่ะ
ที่ทางบลจ.ต่างๆนะครับออกมาในช่วงนั้นๆเราก็จะแจ้งมาเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับช่วงนี้มีกองทุนเหล่านี้แต่ละกองทุนเปิดใหม่
ยกตัวอย่างอันนี้อะไรคะกองทุน
อันนั้นจะเป็นของ
กองทุนเปิดเคคุ้มครองเงินต้นตราสารหนี้ครับ
กองทุนเปิดเคคุ้มครองเงินต้นตราสารหนี้ไทย3เดือน BL ใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
ก็เข้าไปดูอันนี้อะไรขั้น
ก็จะมี
ลำดับที่3ระดับความเสี่ยงมีบอก
ครับผม
ใช่ครับ
อยู่เลย
บอกระดับความเสี่ยงให้ด้วยครับ
ค่ะ มีถึง8
มีถึง8 ครับ
มีครับมี
เอามีถึง 8
อันนี้เป็นตามหน่วยตาม
ไม่เคยซื้อเหรอคะหรือยังไงหรือแล้วแต่
ครับผม
ค่ะ
คือระดับความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศลงทุนในทองคำเป็นต้น
อ๋อ ค่ะ
ครับก็จะสูงเป็นพิเศษครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ครับอันนี้เป็นข้อมูล IPO ครับ
สำหรับข้อมูล IPO เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือสำหรับนักลงทุนที่แบบอยากติดตามกองทุนที่แบบกำลังจะขายเข้ามาในตลาดเราต้องการเข้าไปซื้อเลยเพราะเห็นแนวโน้มว่ามันจะดีก็สามารถติดตามได้จาก
ค่ะ
IPO ตรงนี้เลยครับ
ค่ะจริงๆก็ต้องไวเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
ต้องไวต้อง
สำหรับส่วน IPO
รู้สถานการณ์
ครับผม
รู้เรื่องของ
ครับเราจะไม่พลาดครับครับผม
ภาพรวมใช่ไหมคะแต่ นี่ก็เหมือนกันจะบอกหมดเลย
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ
แล้วเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องของการตั้ง watch list นะครับ watch list ตัวนี้นะครับที่คุณณัฐันพูดถึงเนี่ยมันก็จะอยู่ในเมนูที่3อะครับ ก็คือกองทุนที่เราตั้งไว้ในระบบหรือว่าในคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะมันจะมาโชว์ใน mobile ของเราด้วยว่าเรา อยากจะเฝ้าติดตามอะไรมันจะแจ้งเข้ามาในนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือกองทุนที่เราตั้งไว้นะครับ
ตั้งค่าเอาไว้ว่าให้บอกว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ
ตั้งค่าไว้ครับผม ฮะ
ใช่ครับ
ก็จะต้องก็จะมีแจ้งเข้ามาผ่านมือถือของเราเลยเราจะรู้ข้อมูลได้แบบ
มัน ครับ
อันนี้คือ
ไม่พลาด
ใช่ครับผมแจ้งในอีเมล
ใช่
เลย
ด้วยแล้วก็แจ้งในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแจ้งตัวนี้ก็คือจะเมนูสุดท้ายครับที่เป็นที่เรียกว่า alert นะครับ
ค่ะอันนี้ถือได้ว่าเป็นแบบมืออาชีพเขาเล่นกันละเขา
ใช่ครับ
ดูต้องดูข้อมูลแบบคิดจะลงทุนจริงจังนะคะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะแต่อย่างนี้ดูมากๆเนี่ยเสี่ยงถูกหลอกหรือว่าพลาดไหมคะ
การที่เรายิ่งรู้มากผมเชื่อว่ามันน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าการที่เราถูกหลอกหรือว่าการที่เราโดนจำกัดกรอบของการลงทุนนั่นเป็นเพราะเราไม่รู้ครับ
ครับ
อืม
ครับ
เราไม่รู้หรือเราไม่มีแหล่งข้อมูลนะ
นึก ว่า ดูเยอะๆแล้วงง <chuckles>
<laughs> ไม่ครับคือจริงๆคือเราไม่รู้กับเราไม่มีแหล่งข้อมูลนะครับคือทำให้เราอาจจะถูกหลอกได้ง่ายหรือว่าถูกทำให้เราไขว้เขวได้
อืม
ค่ะ
ครับผม แล้วนอกจากฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับยังมีฟีเจอร์ที่เราจะออกมา
อืม
เร็วๆนี้นะครับ
อืม
อย่างสำหรับท่านที่ยังไม่แน่ใจในเรื่องของการลงทุนอาจจะ ฝากเงินเหมือนเดิมแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับเราก็มีในส่วนของ เขาเรียกอัตราดอกเบี้ยพิเศษของแต่ละแบงค์นะครับครับผมให้ท่านที่ไม่ต้องเอาเงินไปฝากไว้ในเผื่อเรียกนะครับอย่างเดียวก็คืออาจจะเลือกฝากไว้ใน
อืม
ธนาคารเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันมีดอกเบี้ยพิเศษขึ้นมา
อ๋อมีบอกด้วยเหรอคะนำข้อมูลมาบอกเหมาะอย่างยิ่งในช่วงใกล้สิ้นปีโบนัสออก
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้เหมาะกับสำหรับคนที่เหมาะกับคนที่ขี้กลัวหรือเปล่าครับ
ในทุกๆบริษัท <chuckles>
ครับ
ครับ
ครับที่ยังกลัวอยู่ยังไม่กล้าลงทุนอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะอยากจะฝากเงินเหมือนเดิมก็ยังได้แต่ยังได้ผลตอบแทนที่มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็จะมีบอกมาให้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะ ถ้ายังพอมีเวลาเหลือนะอยากจะให้ลองดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งดีไหมคะ
ครับ
สำหรับที่ค้างเอาไว้เมื่อ ช่วงครั้งที่แล้วนะคะเรื่องของการ
ครับผม แพลน
เข้าไปดู plan ลองดูสักหน่อยนะคะลองไล่ดูวันนี้ลองดูในเรื่องของ การออมแล้วก็เรื่อง ของ
Saving Plan ครับ
housing plan ดีไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ คราวที่เราได้พูดถึง Retirement Plan ไปด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ไทยเมนต์แพลนเราพูดไปแล้วครั้งที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ แผนเรื่องของการเกษียณอันนี้หลายๆคนก็อาจจะมองไปอีกทางเลือกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะทั้งสองท่านว่า
อ๋อ
อันนี้ก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับ retirement plan ที่เรื่องของการ
ครับผม
อืม
เกษียณเนี่ยคนก็คิดกันเยอะนอกจากเงินที่ฝากเอาไว้กับบริษัทหรือว่าข้าราชการ
ครับ
แต่คนทั่วไปเนี่ยก็มองอีกเป็นทางเลือกหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
เห็นบอกว่าเรื่องของ ออมมันก็เป็นสิ่งที่คนสนใจเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดเลยครับเรื่องของการออมเพราะว่าตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะมีเรื่องของการต้องการเก็บเงินเพื่อซื้อของที่เราอยากได้
ที่ลองเข้ามาทดลอง ค่ะ ค่ะ
หรือโตขึ้นมาหน่อยอาจจะต้องการเก็บเงินเพื่อเตรียมเป็นสินสอดขอแต่งงาน
ค่ะ
เป็นต้นครับ
ค่ะ
โอเคครับ
คือทุกอย่างก็ต้องออมทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรใช่ไหมเดี๋ยวไปดูเรื่องของการวางแผนเรื่องของการออมกันนะคะ
โอเคครับ คุณอิทธิพัฒน์อยากทดสอบไหมครับว่า
อ้าว
อืม
แผนการออมจะเป็นยังไงบ้าง
คุณอิทธิพัฒน์ลองดูไหมคะ
อาทดสอบดูเลยเป็นหนูทดลองนะ
ครับผม
ครับ
<chuckles> มีความคิดจะเอาเงินไปใช้
ปัจจุบันอายุ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
อายุโอ้โฮ
แหมบอก
<chuckles> 30 32
ออกอากาศอย่าง
ไม่ต้องบอก
ครับ
นี้นะ
จริงก็ได้ครับผม
32 ครับ
24ค่ะ
ตัวเลขไหนที่ไม่พร้อมจะบอกก็
<chuckles>
ขึ้นมาก็ได้ครับ
ไม่พร้อมจะบอกอะ
โอเค
ค่ะสมมุติว่า
สมมุติครับเป็นตัวเลขสมมุติ
สมมุตินะ
เป็น
ได้
คนที่คิดจะอ
ครับ
อมเงินสักก้อนหนึ่งนะคะอาจจะบอกว่า
ครับ
ตั้งตัวหรือว่า มีครอบครัว
ครับผม
ยังไงคะ
ปัจจุบันมีเงินออมอยู่เท่าไหร่แล้วครับผม
อืมปัจจุบันนะ
สมมุติแล้วกันนะคะสมมุติ
เอาสมมุตินะ
สมมุติละ
นะ
สมมุติมีอยู่1 ล้านครับ
1 ล้าน
1 ล้าน
ค่ะ
บาทแล้วนะครับ
นะครับ
จริงๆมากกว่านั้นนะคะ
จริงๆแล้วอาจจะน้อยกว่านี้
ปกติเงินออมที่เก็บได้แต่ละปีนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
แต่ละปีนี่ถ้าสมมุติว่าถ้าจะบอกว่าไม่ค่อยได้มานั่งอย่างงี้นี่ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีการจัดระเบียบในชีวิตไหมครับ
มันเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้วางแผน
ประมาณนั้นครับ
อา
ครับ
แต่ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะถ้าไม่ได้นับที่เรามาออกอากาศกันเนี่ย
เงินออมที่เก็บได้ในแต่ละปีในแต่ละปีใช่ไหมครับ
ใช่
เราเข้าไปดูเราเข้าไปกรอกเองถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ครับ
จะไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ครับ
ถูกครับ
แต่เป็นข้อมูลที่ทาง Wealth Magic เนี่ยต้องการให้คนเนี่ยบอกข้อมูลจริงเพื่อที่จะ
ใช่
รู้เพื่อที่จะได้คำตอบที่จริงเหมือนกันแล้วก็เหมาะกับ
ใช่
ใช่ครับ
เราเหมือนกันเราบางทีอาจจะไปเขินอายหรือว่าไม่สะดวกที่จะไปบอกกับที่ปรึกษาการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่
ครับผม
อย่างเงี้ยกรอกเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
สมมุติว่า
สมมุติว่าเงินออมมีสัก500,000นะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือ
เก็บออมได้ต่อปี500,000แล้วครับ
อา
ต่อปีครับ
โอเคครับ
จากนั้นเราก็ไปดู
มันจะมีเรื่องของสามารถเก็บออมได้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
อ้อ โอ้อันนี้คือการตั้งเป้าล่วงหน้าใช่ไหมครับว่า
คำนวณว่าแต่ละปี
ใช่ครับ
เราจะให้มันกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้เราอาจจะเผื่อว่า
ถูกครับ
อันนี้อาจจะเผื่อว่าเอ๊ะเงินเดือนเราจะขึ้นปี
อาเงินเดือนขึ้น
เดือนกี่ปี
<chuckles>
<laughs> ปีละกี่
อา
อันนี้เรากำหนดไม่
เปอร์เซ็นต์
ตั้งเป้าไว้เออ
ได้นะ <laughs> วางแผนว่า
ถ้าตั้งเป้าเพิ่มอย่างค่อยเป็นค่อยไปสัก
ค่ะ
ควรจะสัก 5%ใช่ไหมครับ
5% โอ
อ่าฮะ
ถ้าค่อยเป็นค่อยไป
เคครับ 5% นะครับ
5%
ค่ะ
นะครับ
คิดว่าจะออมเนี่ยระยะเนี่ยกี่ปีครับ
ไปกี่ปีโอ้โฮอย่างงี้ก็ต้องหลายๆคนต้องมันต้องกำหนดด้วยเหรอครับอาจจะถ้าเราเอาแค่ครึ่งหนึ่งของชีวิตก่อนได้ไหมครึ่งหนึ่ง
ครึ่งของชีวิตครับ
ได้ครับ
ของชีวิตเผื่ออาจจะอยู่ไม่ถึงใช่ไหม
ได้ครับ โอเคงั้น 15 ปีต่อจากนี้นะครับโอเคเงินออมที่ต้องการมีตอนสุดท้ายครับ
ครับ 15 ปีอะครับ ครับที่ต้องการมีสุดท้ายที่ต้องการมีสุดท้ายสักประมาณสัก
เงินก้อนสุดท้ายที่อยากจะมี 15 ปีต่อจากนี้
ราวๆ 15ปีต่อจากนี้ถ้าเราเก็บปีละ500,000นี่ก็
เราไม่ต้องดูแผนตอนนี้
น้อยนะ
ไม่ต้องไปดูด้วย
ครับเราดู
ไม่ดูแผนตอนนี้ก็
ก็ได้ครับ
เป้าหมายของเราดีกว่าว่าเราต้องการอะไรครับ
อ๋อเป้าหมายของเราอะก็เลือกเอาไปไว้สัก
ไม่ต้อง
4-5 ล้านอันนี้น้อยไปไหม
ค่ะ
เป็น5 ล้านนะครับ
ตั้งการตั้งเป้าแบบนี้
อันนี้ตั้งเป้าเนี่ยเกินแอบเกินจริงได้ใช่ไหมคะคุณณทันคะ
ได้ครับผม ใช่ครับ
<laughs> แต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าไปให้ถึงหรือเปล่า
เดี๋ยวระบบจะบอกครับเดี๋ยวระบบจะบอกว่าใช่ได้หรือไม่ได้ใช่ครับ
ระบบจะเตือนเราเอง
ระบบจะเตือนเราเองว่าตั้งใฝ่สูงไปหรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแต่ถ้าเราตั้งเป้าเยอะก็ต้องทำมาหากินเยอะๆนะ
ครับในส่วนสุดท้ายเนี่ยครับจะมีเรื่องของอัตราผลตอบแทนของเงินออมแล้ว
<chuckles>
ค่ะ
ก็มีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ
ซึ่งอัตราเงินเฟ้อเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปในคราวที่แล้วนะครับว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ต้องระวังมาก
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วมูลค่าเงินของเราลดลงเรื่อยๆทุกๆปี
อืม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับคำนวณยอดเลยนะครับ
ตอนนี้เราสมมุติไว้ที่ 3.2%
อันนี้ก็สุดท้ายก็จะเป็นการ
อืม
ค่ะคำนวณใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
เออ
บอกว่า plan เป็นไปได้ครับผมเครื่องหมายบวกข้างล่างนะครับที่เป็นสีแดงนั่นก็คือบอกว่า
เป็นไปได้ด้วย คุณอิทธิพัฒน์คะ
plan เราเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าวิธีแผนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์กับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ
ครับ
บางทีเป้าหมายแค่5
อืม
อืม
ล้านกับวิธีการเก็บ ก็อาจจะขยายเป้าออกไป
อืมอันนี้เขาก็
อืม
ครับ
อันนี้คือเป็นเบื้องต้นในการที่เราจะเลือกว่าเราเหมาะที่จะเลือกลงทุนกับแบบไหนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมเพราะ
ครับ
อืม
ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าแผนเราไม่สำเร็จนะครับ ทางระบบจะแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนแผนอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง plan นั้นจะมีหนึ่งในแผนนั้นจะบอกว่าเราควรจะไปหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับผม
อืม
เดี๋ยวคุณณัฐลองทำว่าถ้าแผนไม่สำเร็จนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไง
อะถ้าแผนไม่สำเร็จแสดงว่าเราก็ต้องเพิ่มตัวเลขขึ้นไป
เนี่ยครับ
อย่างนี้นะครับ
เครื่องหมายลบเนี่ยครับคือ plan ไม่สำเร็จแล้วคือ
อา
ค่ะ
เราอยากได้เงินอาจอยากจะเก็บเงินเยอะเกินไปจากความเป็นจริงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวลองไปดูสรุปผลว่าสรุปผลแล้วเนี่ย นะครับ เขาจะบอกว่า plan เนี่ยมันไม่สำเร็จแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไป
มีคำแนะนำมาให้เลยสำหรับถ้า
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แผนบอกสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็จะมีบอกมาว่าต้องทำยังไงต่อไป
อืม เดี๋ยวเราดูตัวอย่างเลยว่า ถ้าไม่สำเร็จจะต้องทำยังไง
ครับ ก็ คร่าวๆก็คืออาจจะต้องเพิ่มเงินออมนะครับหรือว่าเพิ่มเงินที่ปัจจุบันมีอยู่แล้ว
เพิ่มเงินออม
ขยันมาก
เนี่ยนะครับ
ขยันมาก
ขึ้น
ใช่ครับผมใช่ครับผมเนี่ยค
ขึ้น
<laughs>
รับแผน
ใช้
ค่ะ
ปัจจุบัน
จ่ายให้น้อยลง
ค่ะ
ใช่ครับแผนปัจจุบันที่มีเงินออมเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ50,000 บาทเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีเงินอยู่แล้วเนี่ยสัก3.4 ล้าน นะครับแผนนี้ถึงจะเป็นจริงหรืออันต่อไปก็คือหรือเงินออมที่เก็บได้ต่อปีเนี่ยจะต้องเพิ่มเป็นปีละประมาณ340,000นะครับอันนี้ถึงจะสำเร็จหรือว่าจะต้องหาผลตอบแทนนะครับข้อสุดท้ายจะบอกว่าต้องหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนประมาณ
ค่ะ อืมค่ะ
17.7% เห็นไหมฮะ
อืม
อืม
เราต้องหาผลตอบแทนตรงนี้แหละครับที่จะไปสู่ การเลือกกองทุนที่ถูกต้องนะครับว่า
อืม
กองทุนไหนที่มันให้ผลตอบแทน 17% บ้างอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกลับไปที่ตรง
อืม
ตอนขั้นแรกเลยก็คือ IOS คือ Investment Objective Setting การวัดระดับการยอมรับความเสี่ยงของเราก่อน
อืม
ก็กลับไปจุดเริ่มต้นเหมือนกันว่า
นะครับ ครับ ครับผม
เราไหวแค่ไหนยังไงเรารับได้แค่ไหน
เรารับได้ไหมใช่ครับผมว่า 17% เนี้ย
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นต้องไปยอมลดโกลงมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยแทนที่จะมี5ล้านก็
ค่ะ
ครับ
ต่ำลงมานิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้ท่านผู้ชมดูแล้วคงจะพอที่จะเข้าไป ทดสอบนะลองประเมินตัวเองในขั้นแรกได้นะทั้งจะไปวางแผนซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าการศึกษาหรือว่าอะไร
ใช่ครับ
ได้เองเลยนะคะเมื่อกี้คุณอิทธิพัฒน์ยอมเสียสละเป็นหนึ่งตัวอย่างไปแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องแอบเข้าไปวางแผนไปลองไปเล่นดูนะ
ครับ
ใครที่จะเข้าไปทดลองก็สามารถที่จะเข้าไปได้ตามเว็บไซต์นะ
ใช่ครับแล้วในเว็บไซต์
ค่ะ
ครับ
เราไม่ได้มีเฉพาะแค่นี้นะครับจะมีเรื่องของข้อมูลต่างๆในการเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะฮะมีคำศัพท์มีอะไรต่างๆที่เราไม่เข้าใจนะครับก็ไป
ครับ
ค่ะ
หาข้อมูลได้มีบทวิเคราะห์บทความ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับมีกองทุนเปิดใหม่อย่างที่บอก
ค่ะ มีเบอร์โทรไหมคะดูไม่เป็นโทรถามเจ้าหน้าที่ได้ไหมคะ
อ๋อถ้ามีปัญหานะครับสามารถจะติดต่อกับผ่านเราทาง
อืม
Facebook เราได้เลยนะครับ WealthMagic นะครับ
อ๋อมีเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
ครับผม .com นะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพักกันอีกสักหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันต่อปิดท้ายรวมทั้งไปดูเรื่องของ ปัญหานะ ฟ้องด้วยภาพในเรื่องของถนนที่ทำให้รถติดนะคะกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ครับ